ภาวะไส้รั่วภัยใกล้ตัวที่เราควรรู้ตามมาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะหมอปามี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านต้นไม้ลาดกระเชอนะคะ ที่นี่นะคะมีบ้านต้นไม้ที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีสัตว์ให้เราไปแวะชมกันนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาวะไส้รั่วนะคะ หรือว่า Leaky Gut Syndrome นะคะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้นะคะ ที่พบได้บ่อยในยุคปัจจุบันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เซลล์ของลำไส้เล็กนั้นนะคะ จะเรียงตัวกันแบบบางๆ และเป็นผนังชั้นเดียวต่อๆกัน ซึ่งจะมายึดเกาะกันเซลล์ต่อเซลล์นะคะ ด้วยตัวที่เรียกว่า Tight Junction นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการกรองนะคะ ไม่ให้มีสารต่างๆ ผ่านเข้าออกลำไส้ได้อย่างง่ายดายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เสียการควบคุมไปนะคะ เนื่องจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราตามมาฟังกันนะคะ จะทำให้เกิดมีภาวะไส้รั่วขึ้นมาค่ะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะ ก็คือเกิดจากมีพวกสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะคะ ซึ่งจะทำให้ไส้นั้นอักเสบ แล้วก็เกิดมีภาวะเป็นภูมิแพ้ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นภูมิแพ้ตัวเองขึ้นมาได้ค่ะสองนะคะ ก็คือจะมีพวกเชื้อโรคต่างๆ หลุดเข้าไปในลำไส้นะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ก็คือเชื้อรานั้นจริงๆแล้วไม่ควรที่จะอยู่ในลำไส้เรามากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดมีอาการของสมองที่มึนงงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะหลงหลงลืมลืมอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ทำให้เราอยากกินอะไรหวานๆ เพราะว่าเชื้อรานั้นเขาชอบอะไรหวานๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะทำให้เรารู้สึกมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียง่ายๆ เพราะว่ามันมีการขโมยเอาพลังงานไปใช้นั่นเองค่ะ สามนะคะ ถ้าเกิดว่ามีพวกสารพิษต่างๆ เข้าไปในลำไส้ของเรานะคะ ก็จะทำให้ตับของเรานั้นทำงานหนักมากขึ้น เนื่องจากว่าตับนั้นนะคะ เป็นตัวที่คัดกรองขจัดของเสียออกนะคะ เมื่อสารพิษเยอะ ตับก็ทำงานเยอะนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปปริมาณมากนะคะ ตับอ่อนซึ่งทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์ในการมาย่อยอาหารของเรานั้นนะคะ อาจจะผลิตไม่ทันหรือผลิตได้ไม่เพียงพอ ซึ่งจะทำให้มีอาหารตกค้างอยู่นะคะ แล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปในลำไส้ เหล่านี้นะคะจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าภูมิแพ้อาหารแฝงขึ้นมาค่ะ สาเหตุของภาวะลำไส้รั่วนะคะ อาจจะอยู่ในเด็กทารกนะคะที่ได้รับนมที่ไม่ใช่นมแม่นะคะ อย่างเช่น นมวัว นมถั่วเหลืองนะคะ เด็กก็จะมีปัญหาของลำไส้ขึ้นมาได้นะคะ ในคนที่อดอาหารนานๆนะคะ ได้อาหารทางสายยางบ้าง ทางน้ำเกลือบ้างนะคะ ท้องเขาว่างนะคะ ก็จะมีปัญหาของลำไส้ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือในคนที่ขาดสารอาหารนะคะ อย่างเช่นพวกกรดอะมิโนกลุ่มกลูตามีนนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในการซ่อมแซมลำไส้ก็มีปัญหาได้เช่นกันค่ะ ในคนที่มีปัญหาของภาวะลำไส้ต่างๆนะคะ หรือมีการติดเชื้อในอวัยวะในร่างกายของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งในคนที่มีปัญหาว่าเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ อย่างเช่น คนที่เป็นเบาหวานบ้าง เป็นความดันโลหิตสูงบ้าง เหล่านี้ก็เจอได้เหมือนกันนะคะ ในคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ กินยาระบาย หรือว่ายาปฏิชีวนะ หรือว่ายาแก้ปวดต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ในคนที่มีภาวะของการแพ้อาหารนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักและหักโหมนะคะ หรือคนที่ได้ยาเคมีบำบัด หรือว่าได้รับการฉายแสงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่ทำให้ลำไส้นั้นเกิดภาวะอักเสบบวม แล้วสุดท้ายนะคะทำให้เกิดมีภาวะของลำไส้รั่วได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วเราจะรักษาลำไส้รั่วได้อย่างไรนะคะหนึ่งนะคะก็คือกำจัดเอาสิ่งที่ลำไส้เราไม่อยากได้ออกไปนะคะ อย่างเช่นน้ำตาลนะคะที่เป็นแบบเชิงเดี่ยวนะคะ มันจะเป็นอาหารของเชื้อรานะคะ ต่อมาก็คือเป็นกลุ่มแป้งนะคะ มันจะเป็นอาหารของแบคทีเรียเลวในร่างกายของเราค่ะสองนะคะก็คือเราเติมพวกแบคทีเรียดีเข้าไปแทนนะคะ ก็คือกลุ่มของโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็เป็นพวกไฟเบอร์นะคะ ซึ่งเป็นอาหารของแบคทีเรียดีนั่นเองนะคะ ที่ชื่อว่าพรีไบโอติกนะคะ ได้แก่ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์แล้วก็อินูลินค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยได้ยินคำว่าซินไบโอติกนะคะ ตัวนี้นะคะคืออะไร ก็คือเป็นตัวโปรไบโอติกผสมเข้ากับพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งก็คือเป็นแบคทีเรียดีและอาหารของแบคทีเรียดีผสมเข้าไปด้วยกันนั่นเองค่ะ สามนะคะเราก็จะทดแทนกันอย่างเช่น เวลาที่เรากินอาหารปริมาณมากเข้าไปนะคะ แล้วเอนไซม์ย่อยของตับอ่อนนั้นออกมาไม่พอนะคะ เราก็แค่เสริมเอาเอนไซม์นั้นเข้าไปเพิ่มนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เป็นพวกกลุ่มสมุนไพรช่วยย่อยต่างๆได้ด้วยละค่ะ สี่นะคะก็คือเราจะมีการซ่อมแซมลำไส้นะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ คือการทำ intermittent fasting หรือการอดอาหารเพียงช่วงสั้นๆนะคะ จะทำให้ลำไส้ของเราได้พักบ้างค่ะ หรือว่าการเติมสารอาหารนะคะ ที่ช่วยในการซ่อมแซมผนังลำไส้นะคะ อย่างเช่นพวกน้ำมันปลา สารต้านอนุมูลอิสระ พวกวิตามิน พวกแร่ธาตุต่างๆ พวกกรดอะมิโน อย่างเช่น พวกกลูตามีนนะคะ ที่จะช่วยในการซ่อมแซมผนังลำไส้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อย่างเช่น พวกสารอาหารที่ช่วยในการขับสารพิษออกจากตับ ก็คือพวกอาหารที่มีกลิ่นเหม็นๆต่างๆ เช่นกระเทียม กระถิน หรือแม้กระทั่งขมิ้นชันค่ะ ห้านะคะ เราก็จะมาปรับสมดุลให้กับชีวิตของเรากันนิดนึงนะคะ เราก็ควรที่จะหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแต่พอดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ